สวัสดีค่ะ ก็อัปเดตความคิดฮอดทุกคนเนาะ กะตั้งแต่มาอยู่บ้านก็ไม่มีอะไรเลย มีแต่โรงพยาบาล จ่ายตังค์ โรงพยาบาล ตำรวจ มีอยู่สามอย่าง แล้วก็วัด เนี่ย ว่าสิไปบวช บวชชีนี่ช้ำ <laughs> มีแต่เรื่อง มีแต่แนวนะคะ อันนี้ก็มาอยู่บรรยากาศบ้านเอื้อยเด้อจ้ะ อยู่ใต้ต้นบักขามเด้อ ให้เบิ่ง พอดีเพิ่นฆ่าหมูแบ่งภูตเนาะ ก็เลยได้มาเอา อยากกินตับหวาน ก็เลยมาเอา บรรยากาศทุ่งๆ เด้อจ้ะ อันนี้อยู่เฮือนเอื้อย ลูกพี่ลูกน้องกันเนาะ ลูกพี่ลูกน้องกัน กำลังสิกลับบ้าน กำลังสิกลับบ้าน น้องก็เลี้ยงหมูแล้วก็ขาย ขายให้เขาฆ่าแล้วก็แบ่งภูต ถ้าคนที่อยู่ตามอีสานนะคะ เขาสิรู้ เขาสิเข้าใจเนาะว่า ฆ่าหมูแบ่งภูตคืออะไร บางคนเขาก็มาซื้อแล้วเขาก็แบ่งภูตเขาเองอะไรอย่างเงี้ย แต่น้องเลี้ยงหมูขาย อันนี้อยู่เฮือนเอื้อยกับอยู่เฮือนพี่อ้าย มาหากับข้าว <laughs> นี่ เป็นหยังข่อยถึงเละ นี่เบิ่งจั่งซี้ ถกแขนเสื้อขึ้น ใส่เสื้อแขนยาวก็จริง แต่ถกแขนเสื้อขึ้น โอ้ย น้องชายก็มาอยู่เดือนหนึ่ง หาแต่ซื้อครีมให้ โอ้ย เบิดคำสิเว้า ส่ำนี้แหละ คิดฮอดทุกคนคือเก่าเด้อจ้ะ ถ้าบ่ได้ไปทักทายผู้ใด บ่ได้ไปคอมเมนต์ผู้ใดก็ขออภัยนะจ๊ะ ช่วงนี้ยุ่งๆ จริงๆ ตอนนี้มันก็เบิดละ เรื่องอิหยังที่มันแบบว่า ไม่สบายใจเนาะ เออ สามโรงอะ โรงพัก โรงพยาบาล แล้วก็วัด นั่นแหละ นั่นแหละ ส่ำนั้นล่ะ ส่ำนั้นล่ะ ตอนนี้มันก็เคลียร์ปัญหาได้แล้ว พอดี เอาตรงๆ ไหม หนูว่าขับรถ แล้วทีเนี้ย แม่เลี้ยงเขานั่งซ้อนท้าย แล้วทีนี้เขาตกรถ เขาตกรถ ก็เลยส่งโรงพยาบาลสุรินทร์ มันก็เสียหลายเติบ เสียอย่างเยอะ <laughs> จริง แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ถือว่าเราฟาดเคราะห์ ดีนะรถเราไม่ล้ม ดีกว่าเราล้มสามคนเนาะ หนูด้วย พ่อด้วย แต่เขาอะเป็นคนเจ็บ แต่ทีนี้ทางแม่เขาอะ ทางแม่เขาอะ เขาเอาเรื่องเราไง คนจะเอาเรื่องไม่ได้หรอก ก็ช่างมันอะ เออ เคลียร์แล้วแหละ เคลียร์ เอาง่าย เคลียร์แล้ว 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 ลมเย็นดี จะกลับบ้านแล้วนี่ ได้กับข้าวแล้ว เพิ่นแบ่งภูตหมู คิดฮอดทุกคนคือเก่า บ่ได้ไปหาผู้ใดก็ขออภัยเด้อจ้ะ หนูก็อยู่บ้านๆ ตุลานู่นถึงจะกลับ เบิ่งบรรยากาศท้องนา อันนี้ของพี่สาวนะคะ นี่มานั่งอยู่ใต้ต้นมะขาม พู้นคอกหมูเขาอยู่นั่น ไปละ ไปแล้วจ้า